รักหรือเปล่า ในแววตาของเธอ เป็นฉันหรือเปล่า ที่ในดวงใจของเธอ ในใจของเธอ จะมีให้กันเท่าไหร่ ในใจของฉันก็ยังหวั่นใจ ไม่อยากจะทวงถามได้แค่นี้ก็พอ แค่เพียงมีเธอ
เสียบเนี่ยต้องระวังนะ
ได้แค่นี้ก็พอ ต้องการแค่นี้ ได้แค่นี้ก็พอ แค่เพียง
บิดขวาให้แน่น
วันนี้ยังมีเธอ อื่นใด
มีกลิ่น
ก็ไม่ต้องการ รักหรือเปล่า ให้เป็นเรื่องราวของเธอ เป็นฉัน
เปิดไฟให้แรงนิดนึง
วันและคืน ที่ยังมีกันและกัน
นี่ว้าว
มีเธอให้รักก็เป็นสุขใจ
น้ำน้อยไปหรือเปล่า
ก็มากเพียงพอแล้ว
ไม่หรอกมั้ง
ได้แค่นี้ก็
แต่มันกำลังเดือดนะ ช้อน คือ เรามีเตาสนามหม้อสนามนะ ก็อยากจะลองดูอะค่ะว่ามันเป็นยังไงนะ ว้าว โอเค ให้เดือดแค่นี้พอ นี่แอดชอบเส้นประมาณเนี้ยนะ ให้ประมาณนี้พอแล้วเดี๋ยวเอาไปผัด แล้วก็เอา เส้นบะหมี่กึ่งที่ลวกแล้วแห้งๆเราพักไว้หม้อนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้อันเนี้ย ผัดเหมือนเดิม เปิดแก๊สก่อน ลมแรงจริงๆใส่น้ำมันนี้ก่อนเลยน้ำมันที่มากับซองเนี่ยแหละ ใส่ไปเลยชวับชวับ ว้าย ชวับตอกไข่ลงไป รอดหรือร่วง มาลงไปเลย ใส่มาม่าลงไป ใส่เครื่องปรุงไปเลยจ้า ใส่เครื่องปรุงไปแล้วใช่ป่ะ นี่สูตรแอดต้องมีน้ำจิ้มสุกี้ ใส่น้ำจิ้มสุกี้ไปด้วย มันรู้สึกว่าจะเพิ่มรสชาติความอร่อย ดูนะ ว้าวใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไป คนเลยจ้ะ อย่ารีรอ เสร็จแล้ว นี่ เป็นไง น่ากินไหม ใส่ไข่ไปอ่ะ เพื่อให้มันมีโปรตีนบ้างอ่ะนะ อร่อยดู นี่ กินกับข้าวฝีมือแอด รับรองไม่มีอ้วน เพราะว่าบ้วนทิ้งทุกคำ อันนี้นะ มีบังลมอย่างนี้ด้วยนะ อ๋อ มันทำให้บานได้ด้วย หุบได้ด้วย อ่ะ บังลมได้ดี อันนี้ โอเค ชอบเลยนะ จำได้ว่าซื้อมา100กว่าบาทเนี่ย ไม่แน่ใจว่า140บาทหรือ160กว่าบาท นะ ใช้ได้ใช้ได้ หม้อสนามก็มี นี่ 3 อัน นี่ ถือว่ามี3อย่างนี้ ครบเหมือนกัน ไปไหนก็ได้ละ อะล่ะ แล้วจะไปไหนล่ะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ